สิรอกันยังจักไปสิเข้าไปเปิดเพิ่น
ไปกับกบคืนมาจ้างอยู่เต็งสองเนาะ
งานเจน่ะแล้ว
แล้วบ่ได้สิเขาไปหาโอ้ยเจ๊แห้งเดียวเลยหาเห็ดละงูมันนั่นกิน
เนาะยากเนาะ
อืมเมื่อไปสามารถกองโฟมใส่อัดปึกมันเลยต้มเป็ดมันเหนียวเนาะ
มันเอาเป็ดแก่มา
มื้อใด
เมื่อวาน
ก็บ่เอิ้น
ข้อยกินแต่น้ำมันกับตอนหนึ่งแหนเอาว่าซั่นคนไปยังว่ามีแขว
บ่ต้มเป็ดมันส่วนมากมันก็กินแต่
เป็ดในส่วนมากมีแต่สิเฮ็ดอ่าเลือดแป้งเนาะบ้านเขาจะเฮ็ด
เป็ดมันหยาบ เลือดหยังก็
เขาจะเฮ็ดเป็นเลือดๆนะแต่ว่าเขาจะใส่ถั่วใส่หยังเข้าไปก็พอกินอยู่เดะเคยกินนำเขาเจ้าอยู่
ไม่รู้อะ
แต่ว่าปีหนึ่งก็บ่ค่อยได้กินเป็ดเท่าใด
นี่ก็ไม่ค่อยได้กินนะเพิ่งกินกับเขาวันนั้น
แต่เพิ่งจะกินน่ะ
สี่สองเอียว
หอยแก้ว
หลายปีเลย
ถ้าให้
หืม
ให้นี่ก็
ถ้าเกิดว่าให้ไปซื้อเป็ดมาทำกับข้าวไม่เคยซื้อ
โอเคหรือยัง
โอเคแล้ว
โอเคแล้วห่วยมันเป็นตาย้านแท้
สองนั่นแน่สี่สองเอียว
โอ้ยได้สี่สามเต็งสาม
ได้หมดนะจ๊ะได้หมด
ได้หมด จะถือเอาหมดได้เหรอ
แม่นแล้วนี่ไงสองเอียวกินไป
หมดแล้วจ้ะ
โอเค
สองเอียว
ทำไมเป็นอย่างนั้น
อันนั้นแหละ thank you madam
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบ
มาข้างพี่มานะพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดีนะยังหันไปเต็งสามเมื่อกี้สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยี่สิบใบ
ของไผ
ของเพิ่นกับอันนี้สามสี่ของเพิ่น
ตา โอ้ยนั่งเสือขาดเจ้าติหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกหมื่น ป้าเห็นคนเบียร์ขอยาน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่ย่านยังเอาออกมายกอยู่ยังจะมาว่าย่านเถอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มันกินหลายคน
เจ็ดแปดเก้าสิบจักคน
สาม
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างอันสามตามเนาะ
สองต่ำ
สองตามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลายคนกับบวกกับแม่นอยู่ถือคนละสามขวด
มันสิบยี่สิบขวด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
เจ้าของออกสองร้อยสองร้อยที่นั้นสองร้อยเขาออกเบิด
ถูกไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใครออกก่อนได้เปรียบไงให้ออกทีหลังก็เสียเยอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ซื้อมาก่อนสี่ขวด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ว่าออยมู
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ที่เหลือมูซื้อมาพละหกขวดหกขวด
หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ออกดีออกดีออกดีใส่หัวไปมาเต้
ใส่หัวไป
อย่าปาทิ้งเด้อลูกมันมาไกล
ไผ่ก็แข็งขึ้นเลยกันสั่นเลยกันเนี่ย
นะ
ไปที่เดิมนะเธอ
เบอร์เดิมละอยู่นี่ละมาได้เงินนางไก่ไอไปเองเดี๋ยวแล้วจะได้เงิน
เอาดูสิ
เอาเลยจ้ะ
เอาเลย
ออกยังมาหัน
สองสามสี่
สองสามสี่
โอ้
อาจจะได้เงินก็ได้
สนุก
เป็นตัวเก่า
ฟันเมื่อคืนนี่ฟันมาเฮาในหัวคือว่าหลาย
ได้เงิน
ก็สิออกตัวเก่าหันแหล้วกันนี้กันเลย
แท้ เต็มหัวอยู่
คอยแล้วบอกซื่อๆคอยละฟันแต่คนเอาเอาท้องมาให้แม่เจ๊เพื่อน
หมานหมานหมานเลยนำกัน
สิท้องจ้ะ
ท้องอย่างใดผู้หนึ่งนั่นเดียว
สิมีผู้ว่ามา
อันได้หนึ่งกับผู้นั้นเอาท้องมาให้ผู้นี้ก็เอาท้องมาให้ผู้นั้นก็ซื้อท้องให้จังซี่แม่เจ๊
อาจจะได้เงินก็ได้ อันนี้ฟันมาเฮาเต็มหัวเมื่อคืนมีคนมาหาเฮาให้ตัวเอง
สิแม่นไผเอิ้นข่อยตัวหาให้เจ้า
เขาก็เขาก็ห้าหัวก็หก
หัวกับแปด
หัวก็แปดโอเคติดไว้หน่อย
กักอิหยัง
ห้าสาม
สาม
กันไว้
อันนั้นเด้อหกสูงกับหก
ห้า
หกห้า
หกสูงหกห้าหกสองมันอยู่ต่ำสาม
หกสูงหกห้าหกสองเต็งเต็งต่ำ
ตัวเต็งเต็งต่ำ อืม
อืม
หกสูงหกห้าหกสองมาอยู่
อืม
ตามตาม
สามต่ำ
อืม
สู้ใจอยากต่ำป่ะไม่มีอะสาม
สองสี่
สองสี่
เอี่ยวโอ้
อ
สี่สองเอียวอีกแล้ว
เอี่ยวต่ำอีกเลย
ืม
กินเดียตัวนี้
โอ้
ไอเพกมายังไม่ได้ออกสี่สองเอียวตลอดว่ะ
เออ
เออ
ไม่อยู่เมื่อกี้ไม่มีเลยเด้
โอ้
กักหาสามบ่ถึกจักตัวเด้อ
บ่ถึงตัว
สามสองสองสี่หกสามอย่างอันนี้สามสี่ห้าก็ไม่มีห้าสามก็ไม่มี
สี่สอง น่าตอนท้ายข้อยก็ได้
ได้ตัว
ห้าสองก็ไม่มี
เออเขาเล่นกันอยู่เมื่อกี้พากันได้อยู่ลืมลืมลืม
เออ เขาได้กันเป็นแสนผู้หนึ่งมาละหืม
คุณนึงก็มาแล้วหายเลยดิ
เออ
เอากล้องไหนมาเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่
หึ
กล้อง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันลดราคากินกันได้สิบเจ็ดบาท
ถูก เจ้ถูก นี่กล้องงามพอ
อืมหนึ่งสองสาม
ต้องตัดฟังนั่น
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยสิได้ไปซื้อมาใหม่อีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เนี่
เรียบร้อย
ยไปของน้ำในห้องสิได้เงิน
อืม
ปกติเดี๋ยวเขาห้องน้ำแม่งเสียเงิน
เออเพิ่นของน้ำจะแนวไหนเพิ่นก็ได้เงินวะ
ตานี้ก็ได้อีก
มัน
อืม
น่าเรียบร้อย
เนี่ย
แข้งให้พอก
แจกให้เลยอย่าเฮ็ดบ่ถือเลย
แข้งอะเนาะมันมีหาฮะมันคือติดบาทวิ่งหาอย่างเดียวเลย
หาสองเอียวแซมมังเลย
ห้าสองเดียว
ใช่นี่เลยหาสองเดียว
ทุกอย่างอยู่ที่ไหน
หกหกสูงกับเต็งหกเอามาใส่ตำเอียวเต็งต่ำเลยตำเอียวเต็งต่ำหกสามมา
สามใบ
สามไปอ่ะเปิด
มาดูสิมันจะมีหกสามสอง
นั่นเรียบร้อย
อื ม
เอ้ยห้าสี่
บาทนี้
เต็งห้า
ห้าสี่อ่ะ
เต็มคอยบ่บาทนี้
ห้าสองเอียวได้อยู่ใช่ไหมได้
เต็มเลยใช่ไหม
เต็มเต็มแล้วมันของข่อย
อย่างนี้
ห้าสองเอียว
หาเอียวถึกอย่าจับก้อนหมูเลย
เดี๋ยวจ้า
ตัวมันถึกอย่าพาจับ ตัวบ่ถึกเอาไป
อันนี้สองเดียว
หาสามกินไป
เอามา
อืม
เออน้องมันถึกเบิด
เต็งห้ายังได้อยู่ห้าสองเอียวเอาหาสี่เอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เป็นยังไงเลย ไผเมาวะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อีก
หนึ่งสองสามสี่
อีกหมื่นสามอีกหมื่นสาม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สิบหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
สี่สองเอียวสัน
อืม
ห้าสองเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าห หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนับจนเมื่อย
หาคือดอก สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้นโมอยู่บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บัว ก็มาแต่สีเหี่ยวไม่มักเลยบัดนี้
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
สองตาแล้วสีสีเอียวเอียวอยู่เนี่ย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็ยังบอกอยู่ว่าเล่นอะไรก็ช่างถ้าออกสีเหี่ยวนี่ไม่ได้หรอก
เอาไปโหลดไปดิ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตาที่จะว่ามากมันก็ออกอะเอาแต่ไม่ไปแต่ไม่เดี๋ยวละสามหมื่น
ไม่มักอีหลี
หนึ่งศูนย์
อืม
หาอีกแล้ว
เขาเขาว่าคนสวยเป็นบ้าแทงแต่ห้าห้าอยู่นั่นแหละ
เอาเขาก็มาไผ่มักมั่นเนาะกันยังอย่างน้ำบอกถึงเนาะเราชอบตัวไหนเราก็ลงตัวนั้นนะเนี่ยเราไม่ได้ฟังไม่ได้ดูหรอกเออ
ข้อยก็เต็งหาคือกันล่ะ
เขาไม่ได้ฟังว่าเราชอบตัว
เขาแยกทางแท้ๆยังห้าห้าห้าเพิ่นว่าเพิ่นว่า
เก้าอีก
ห้า
กันมาหากับสองล่ะ
บุยห้าสี่สอง
อืม
ห้าสี่สองต่ำพะนะเต็งสี่ดีกว่าเอามาใส่เต็งสี่ไม่เปลี่ยนใจแล้ว
เจ็ดหกสามหกใบหกห้ากี่ใบ
หก
เอามาหกห้ากับหกสูง
อยากจะของจากต่ำมาใส่สี่
อืม
นั่นแหละสี่กับสอง
เดี๋ยว
อืม
เอา
แค่นั้นเหรอ
อืม
ไป
เบิ่งเด้อสามโอ้สามกับห้า
สามมี
นั่
สามโอ้
นโอ้
สิบเอ็ด
ย
ย
สิบเอ็ดนะคร
ได้ห้า
เซ็งเด
ับ
สาม้
เซ็งเด้
สิบเอ็ดนะครับ
หาอีหลีบ่คำว่าหาอีหลีแต่ของบ่เต็งหา
อืม
ก็ว่าหาหาสามเนาะที่ได้สองดอกมา
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกถูกแล้วเหรอ
ถูกดิถูกแล้วนี่ถ้าออกอย่างเงี้ยถูกอยู่เอาไปสี่สองเอี
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยวห้าสองเอียวเนี่ยนะเดี๋ยวโหลด โอ้ยห้าสี่เอียว
แปดเก้า
ป้า
นะ
สิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้า
คือบ่หาสิสองคือบ่มาให้แหน่หาสามสองยังสิได้เงิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม
ถ้าเป็นหกถึงจะสวยหกห้า
อืม
สี่สิบห้า
สามเนี่ย
นี่
สามหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออ
โอเค
อย่างน้อยๆก็ได้กิน
หิวกันนะ
ได้กินมากก็ได้กินน้อย อ้าวดู
อืม
อะไร
สี่กับเอียวนั่นติล่ะเจ้า
โอ้ยบ่รู้เรื่อง
หกห้าหกสูงหกสูงเท่าไหร่
สิบ
อันนั้นหกเนาะ
อืม
อันนี้
หก
หกอยู่ต่ำสาม
อืม
อะไรนี่สองสามสี่เนาะ
Two three four สิบสองไหล
อ่ะ เปิด
มันช่วยก็
ห้าสี่เอี่ยวตัวเดิม
ถ้าหาสี่เอี่ยวก็จะไม่ได้ตังค์แล้วหกสี่เอี่ยว
อื
เห็นบ่สี่กับเอียวยังวะ
ม
โอ้ยถือแต่สี่เอียว
เฮ้ ย
บุญ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เป็นร้อย
แต่นี้ยังบ่ยังเลยวะ
กินหมดนะ
อะไรเนี่ย
กินบ่นะหกมาช่วย
หกมาช่วย โอ้นึกว่าหาสี่เอียวตัวเก่า
เราก็ไม่ได้เต็งหก
หกมาช่วยแล้วถ้างั้นเราก็ตาย
อืม
เอียวเอียวมาสองตัวยังสิก็สิพากันได้อยู่
หกแล้ว ถ้ามา
หนึ่ง
เนาะอันบ่สี่สี่เอียวสินะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ลงทุนสี่หมื่นสองขาดทุนอยู่หกพัน
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งหมื่นสองหมื่น
เก้าสิบ
โอ้ยสามหมื่นสอง
หนึ่งสอง
ถ้าสามหมื่นสองก็ได้อยู่สี่พันด้วย
ลงทุนสามหมื่นสองได้สามหมื่นหก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะ
อะไรอยู่สี่พัน
ทางนี้ถ้ามาแบบนี้ก็มืดตึ๊บแล้ว
เห็น
อะถ้ามาหาเสียตายดิ
น่ะ
หกมาช่วย
ดูเต็มเต็ม
ว่าเต็มเครื่องข่อยแล้วเจ้า
เอ้ย
<laughs> หาซีเอียว ไปว่าซีกับเอียวมากกันยังวะ
ห้าสี่สองเอียวยังได้
ได้
น่าเฮ็ดคอย
ตามนั้น
เป็นห้า พอสามหมื่นหกจะได้บ่ตอนนี้
ติ่งสองเออติ่งต่ำหกสองเลย
นั่นหกสองเอาไหมเข้าลงหกสองลงหกสองเขาก็ต้องกันแล้ว
เอาอะไร
วิ่งหาเอา
กันอะไร กันหา
หกสองเอียว
หน้าต่ำ
หกสองเอียวเท่าไหร่นี่
สิบสอง
สิบสองอยู่ตามเอียวแล้ว
up to you
ว่ามีหานะเดี๋ยวละ
ส
อยู่บ่
สามหาเอาละหากับสามได้แล้วตัวหนึงละ
ามห้า โอ
สี่อ้าวได้ส้เตทนั่นเว้ย
ย เนี่ยสามสี่ห้า
วิ่งห้าอย่างเดียว
อ่าเฮ้ยทำบอทำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออแล้วสิจ่ายไผขึ้นลืมจ่ายเงิน
คือว่ากินเจ้านับให้ยัง
ใครขึ้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใครขึ้นก็ม
แปดเก้าสิบ
คือเปิดเดียวเรื่องก็สิไข่ขึ้นบัดนี้
า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นะ
บ่หลายหรอกเจ๊ห้าหกเจ็ดเจ็ดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
จีบจีบ สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบร้อยแล้ว
อืมหกสามสอง
โอ้
ปาดออกหาสามสาม
อ่าสาม
สลายว่ะ
อ่าสิบเอ็ดข่อยลงสิบเอ็ดได้หันบ่หัน
เมื่อย
ยี่สิบใบ
โอ้โห
อืมสี่กับเอียวมาจากเอียงสิตามคนนะ
บ่แม่นสามบ่
โอ้ยเอาอีกแล้วแล้วสี่กับเหี่ยวก็จะวางไม่ถูกอีกอะ
นี่ไงเห็นสี่กับเอียวมาก่อน
เขาเขาก็พูดตลอดนะแต่เจ้าของก็ไม่เคยลงตามเขาหรอก
นั่งได้ก็ปวดดังเนาะตอนนั่งนี่มันบ่ค่อยเมื่อยตอนเช้า
เมีย
ว่าหกมาหกมาก็ถูกแต่สี่เอียวตอนนี้ เต็งสี่ไว้จากหมื่นก่อนหกหามาหกห้าใส่สี่สามหกสูง เท่าไหร่นี่
สิบ
ไปสี่ตามเลยหกสามอืม
หกใบ
ขายหกอย่างเดียวตอนนี้
สองเอียวคือเป็นสองเอียวสี่สองเอียวเจ้า
นี่ตามเอียว กระสร้างเนี่ยคอยเอาสี่กับเอียวมาก่อนหน่อยตัวใดก็พ่วงกับพ่วงเลย
หกเอียวบ่ได้เด้สี่หกสี่เอียว
เอียวสี่สี่กับเอียวมาจังได้ก็ได้
หกสี่สอง
เอ้ย
ยังวะ
อีหลีวะ
จริงว่ะ
บอกแล้วว่าสี่กับเอียวอะไรมาก็มาแล้วทีนี้
อืม
เรียบร้อย
ถูกหมดแล้วเจ๊ตรงเนี้ย
โดนหมด
มีแต่ค่อยนี่แหละไม่ถูก
เย้ จะหนีไปไหน
สองสี่สองสี่เบิดแล้วจ้ะ
จ้าโดนหมดแล้วเจ๊สี่สองเอียวเนี่ยโดนเต็มๆ
เรียบร้อย เรียบร้อยดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ให้บ่ใส่สองเอียวข่อยบอกเจ้านะเจ้าไปใส่ตำเอียว
แปดเก้าสิบ
บ่ข่อยมักสี่กับเอียวข่อยยันมามาสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เพราะว่าสี่เกี่ยวอยู่แล้วลูก
อืม
สิบจะบ่ถือดิ
บัว
เอ้า
บัวมักเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบขอยก็คือมักแท้
อืม
ก็สิมักบ่มันได้หลาย
เจ้ามักอันไหนมันออกนั่นละเจโอสุด
สี่ต่ำจั่งซี้ข้อยมักได้หลาย
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
ห้าหก
ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สามหมื่นสอง สอง สามหมื่นสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครบ
อืม
อืม
สิบสองสิบสิบสามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามหมื่นสองครบแล้วนะ
นี่บ่ครบแล้วบ่
สิบสองสิบสิบถูกต้อง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
มันสิบหกใบเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้สี่ต่ำ
เมื่อยวะเจ๊
เมื่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทางนั้นเมื่อยทางนี้ง่วง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เมื่อยง่วงคนนึงเมา
เก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออนั่งดูเจ๊นับตังค์ง่วง
หนึ่งสองสามสี่
อีกคน
ง่วง
ห้าหก
อีกคนนึงสบาย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
คนนี้ง่วงคนนี้เมื่อย
สบายใจ
คนนี้เมา คนนี้เอาตังค์อย่างเดียว
เออ
เนี่ยนี่เจ๊สี่
สองสี่
สี่สองโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
มันนี้มือแจกเจว่ะเนาะเจเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยวก็ถึกเดี๋ยวก็ถึกหวยเนาะเจเนาะ
แจก เอ้าเมื่อนี้เรียกออกดีว่า
วันนี้วันรับแหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดหมื่นอู้
แปดหมื่นเนาะเจเนาะยี่สิบใบ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยเหนื่อย
โอ้ย
ไล่ไปจนหอดกู
แล้วเหรอบ่
นับเงินก็ได้
อืม
คิดเบิ่ง.